นายเป็นคนขี้สงสัยแปลว่ามีความรู้เยอะละสินะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
เปล่าครับเปล่าผมรู้แค่นิดเดียวเอง
นิดเดียวเหรอ งั้นฉันจะทดสอบนายนิดเดียวเอง
เออ
ภูเขาสูงที่สุดในฮ่องกง
เขาต้าเม่า
ภูเขาที่เตี้ยที่สุด
เขาท้องฟ้าจำลอง
ฮ่องกงมีภูเขาไฟไหม
เอาเลียงฉวนเคยเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่แต่ตอนนี้กลายเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว
ฉันชอบกินผลไม้อะไร
ทุเรียน
ทุเรียนเมืองไทยกับมาเลเซียแตกต่างกันยังไง
ทุเรียนมาเลเซียสุกบนต้นทุเรียนเมืองไทยสุกใต้ต้น
ดี24หมายความว่ายังไง
ดีเป็นเครื่องหมายจดทะเบียนของกระทรวงเกษตรมาเลเซียส่วนตัวเลขด้านหลัง
พอแล้ว มาคุริและสัตว์กับมูซังคิงแตกต่างกันยังไง
อันนึงเป็นอีกคนอีกอันนึงเป็นผลไม้
นายชอบกินทุเรียนไหม
ไม่ชอบครับ
โอ้ งั้นต้องทดสอบหน่อยว่านายชอบลูกสาวของฉันมากแค่ไหนป้าฟาง
อุ้ยตายแล้วคุณพ่อเหม็นจังเลยอ่ะ
ไม่มีใครชื่นชมรสชาติของราชาผลไม้เลยเหรอ หาว่ามันเหม็นซะได้ แต่ว่าถ้าหากนายยอมกินเป็นเพื่อนฉันล่ะก็ ฉันจะ
คุณอา <coughs> ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
เอาจริงดิ
ไหวไหม
มีแต่ต้องกินเอา
กรอบนอกนุ่มใน
ลืมตายเลยกิน
เอาจริงแฮะ อร่อย
คุณอาครับ ผมตอนนี้ผมคู่ควรเป็นแฟนลูกสาวของคุณอาแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้นายคู่ควร กินทุเรียนเป็นเพื่อนฉัน
คุณพ่อทำไมไม่มีสัจจะเลย
ฉันไม่ได้รับปากอะไรเขาเลยนะพวกเธอคิดมากกันไปเองต่างหากแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร ผมจะพยายามทำให้คุณอาเมตตา
ดี อย่ายอมแพ้เด็ดขาด กินอีก